สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น New Love Reading ค่ะ รักครั้งใหม่สำหรับคนโสดนะคะ ราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะได้พบรักครั้งใหม่ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใคร หัวข้อนี้สำหรับคนโสดนะคะ วันที่ตามแบบตะวันตกอยู่ใต้คลิปนะคะ แอดมินจะแนบไว้ให้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ทีนี้ Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ Facebook ผู้อ่านก็จะพยายามมีนะคะ Message of Love Daily ไว้ให้ แล้วก็ สำหรับท่านใดอยากจะทำบุญร่วมกันผ่านทางการเช่าหินมงคล หรืออยากจะเสริมพลังงานนะคะ ด้วยหินมงคลก็สามารถคลิกเข้าไปที่ Instagram ได้นะคะ ผู้อ่านไม่ได้ทำเป็นการค้าดังนั้นก็จะยังไม่ได้มีเว็บไซต์ค่ะ สามารถรับชมควบคู่ได้นะคะ ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นะ รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบไทยและตะวันตก แต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลัก เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy ใครคนนั้นของคุณหน่อย เมย์ค่ะ อาจจะเป็น ชาวราศีพฤษภ married ค่ะ บางท่านอาจจะได้เจอแล้วนะคะ ถ้าท่านใดได้เจอแล้ว มีเกณฑ์ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานได้ ถ้าใครยังไม่ได้เจอนะ นับจากนี้ถ้าคุณได้เจอได้พบรักครั้งใหม่ คนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่หรือคู่แท้ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การแต่งงานได้ข่าวดีสิ่งใหม่ๆในเรื่องการแต่งงานของคุณก็อาจจะมาในช่วงพฤษภาคมในปีหน้านี้ด้วยก็เป็นไปได้ ถามว่าทำไมถึงสามารถดูกว้างได้ เรื่อง time frame มันไม่ใช่เรื่องตายตัวนะ คลิปนี้อาจจะเป็นของใครบางคนหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ Unicorn Energy ดีมากๆเลย อาจจะเป็นรักระยะทางไกล มีเกณฑ์การจะต้องเดินทางไปมาหาสู่กันสำหรับบางท่าน อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ Good luck อืมคุณคนนี้มองดูโดยรวมถ้าคุณและเขาถือว่าโชคดีที่ได้มาเจอกันเนาะ เพราะคุณและเขาน่าที่จะเป็นคู่ match energy ออกมาบอกว่าแบบนั้นนะคะ แต่ energy ออกมาเป็น temporary temporary ค่ะ ขอโทษ temporary นะคะ คู่กับยูนิคอร์นคู่ของคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไปมาหาสู่กัน มีเกณฑ์เดินทางไปพบปะเจอเจอครอบครัวอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนเป็น long distance สำหรับบางท่าน แต่ความสัมพันธ์จะพัฒนาค่อนข้างรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยก็ได้สำหรับท่านนี้นะคะ อืม energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้ค่อนข้างชัดเจนในความรู้สึกมากๆ ทีนี้หน้าที่การงานของเขาอ่ะเขาทำงานในลักษณะที่อาจจะต้องเดินทางไปมาบ่อยๆนะ อาจจะทำงานในลักษณะที่ เหมือนกับว่าอาชีพของเขาน่าจะเป็นอาชีพในลักษณะที่ ติดต่อเจรจาทางด้านธุรกิจเป็นอาชีพอาชีพที่ มีความท้าทายค่อนข้างสูงนะอาจจะเป็นนักกฎหมายที่ปรึกษากฎหมายอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้สำหรับบางท่านนะแต่มันก็เหมือนกับเป็นโชคดีนะเพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนหมายถึงถ้าได้เจอนะคะ เหมือนกับเขาก็เปิดตัวเลยว่าเนี่ยคือคนรักนะอยากจะไปต่อกับคุณยังไงอยากจะมีอนาคตยังไงเขาจะเป็นคนลักษณะที่ชอบวางแผนอนาคตล่วงหน้าไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแหละนะก็ถือว่าเป็นโชคนะบางคนคบกันมานานเนี่ยยังไม่ยอมที่จะชัดเจนเลยก็มีนะ เอาล่ะขอดู energy โดยรวมระหว่างคุณกับเขาหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้าง Third Chakra ค่ะ อืม energy คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานนะคะ เป็นคนที่เวลาจะทำอะไรเขาจะโฟกัสไปทีละอย่าง ทีละอย่าง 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 แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคนคนนี้เขาต้องการความสมบูรณ์ในชีวิตนะ เรื่องเงินดี เรื่องงานดี เป็นคนที่จิตใจดีค่ะนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักคนคนนี้ค่อนข้างชัดเจน หมายถึงชัดเจนแล้วก็แสดงออกตั้งแต่แรกเลย ซึ่งบางคนเนี่ยลุ้นตั้งนานคบตั้งนานไม่ยอมแสดงออก Woman Holding Coin Hangman นะคะ และ Storm Warning คุณทั้งคู่จะพบเจอกันนะคะในสถานที่ในสถานในสถานการณ์ที่คุณทั้งคู่เคยผ่านเหตุการณ์เหมือนกับ Storm เนาะเคยผ่านเรื่องราวดราม่าความรักมาค่อนข้างเยอะ ในเหนื่อยอยากอยู่กับตัวเองอยากอยู่กับปัจจุบัน แต่เหมือนหนีความรักไม่พ้นพอเวลาได้เจอคนคนนี้เนาะต้องยืมเพลงของนักร้องท่านหนึ่งอะแพ้ใจ <laughs> รู้อายุหมดเลย <laughs> เอาล่ะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว แต่มันก็ถือว่าเป็นโชคนะ เป็นสิ่งดีๆ เป็นของขวัญดีๆ ที่คุณควรจะได้รับ คนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคิดไปหมด คิด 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 และคิด แต่ในความที่เขาคิดนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความชัดเจนนะ มีความชัดเจนตั้งแต่แรกเริ่ม แต่เขาจะคิดและทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาออกมาดีนะคะ แต่มันจะต้องผ่าน บางท่านเนี่ยอาจจะต้องผ่าน relationship ที่หนักพอควร แล้วก็ได้มาพบเจอกับคนคนนี้ เป็นช่วงเวลาที่เยียวยาจิตใจนะคะ แล้วสักพักหนึ่งคุณก็จะได้พบเจอคนคนนี้ Energy ออกมาบอกว่าก็ค่อนข้างนานอยู่นะ การที่คุณจะได้พบเจอคนคนนี้ แต่ว่ามันก็คุ้มนะ หมายถึง ถ้าเราได้เจอแล้วเป็นคนที่ใช่สำหรับเราอะนะคะ เอาล่ะ ขอดู Energy New Love โดยรวมหน่อย การเดินทางจะนำพาให้คุณได้เจอกันแน่ๆนะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์มั่นคงด้วย มั่นคงชัดเจนอ่ะ ไม่นานขนาดถึง สี่ถึงห้า ปีนะสำหรับบางท่าน มองดูอาจจะปีหนึ่งอ่ะก็มีข่าวดีแล้ว เพราะว่าเหมือนเขาก็มองหาคู่ชีวิตด้วยนะคะ Energy ค่อนข้างดีมากๆเลย อาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานด้านติดต่อสื่อสารเจรจา แล้วก็เนี่ยค่ะ Energy เนื้อคู่ขึ้นเลย นึกในใจอยู่แล้วเชียว <laughs> ที่นึกในใจเพราะว่า Energy ค่อนข้างจะดี อืม คุณจะประสบความสำเร็จในความรักด้วยกันทั้งคู่นะ แล้วก็ความรักจะเป็นลักษณะ balance ลงตัว คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ Emperor หูเป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆ แต่ว่า Emperor ขึ้นมาทุกครั้ง ก็ต้องบอกไว้เลยว่าบางท่านอาจจะเป็นรักระยะทางไกลแหละนะ การเดินทางคุณอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวหรือว่าท่องเที่ยวในเว็บไซต์ก็ได้ มันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางที่คุณจะได้พบเจอคนคนนี้ นะ หลังจากที่ผ่านขั้นตอนของการใจสลายหรือดราม่ามาแล้ว รักที่เคยปล่อยให้คุณต้องรอเก้อนี่แหละนะคะ คุณตัดสินใจเดินจากมาเหนื่อยผิดหวังกับความรักที่ผ่านมาแล้วนะ ไม่อยากไปต่อแต่ในท้ายที่สุดคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าเอาน่ะลองอีกทีดีกว่า หรืออาจสลับกันเขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวดราม่าความรักมาเยอะแล้วรู้สึกไม่อยากไปต่อแล้ว แต่พอมาเจอคนคนนี้มันกลับเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าอืมมันก็น่าที่จะลองเปิดใจดูนะ เพราะตั้งแต่คุณพบเจอคนคนนี้มันเหมือนกับเป็นสิ่งดีๆอ่ะ กู๊ดลัค เหมือนกับเป็นสิ่งดีๆ เป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตที่คุณทั้งคู่ได้มอบให้แก่กัน ต้องบอกว่าคุณทั้งคู่เพราะว่าขึ้นมาเป็น Two of Mirror คือ Two of Cup นะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่า Energy Soulmate ชัดเจนนะคะ แล้วก็การสื่อสารค่อนข้างลงตัวอย่างที่วานบอกคนคนนี้คุยอะไรแล้วเคลียร์ คุณจะไม่ต้องมามีคำถามอีกว่าอ่ะแล้วยังไงต่อ หรือบางทีคุณแค่มีคำถามในใจเนี่ย เขาก็บอกคุณจนคุณรู้สึกว่าโอเคเข้าใจแล้ว ไปต่อได้เลยค่ะ ประมาณนี้ ความรักมั่นคงอบอุ่นชัดเจนนะ มีแนวโน้มพัฒนาไปจนถึงขั้นมั่นหมายและแต่งงานดูสิคะ Married Emperor Six of Swords นะคะ Energy ดีมากๆ Two of Mirrors ด้วยนะ บอกเลยว่าคนคนนี้ที่เข้ามานะ สามารถเป็นรักแท้และคู่ชีวิตได้ แต่อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ long distance อาจจะต้องช่วงแรกๆที่เจอกันอาจจะต้องอดทนรอคอยในเรื่องของการ communicate เนาะ อาจจะคุยกันได้ทาง Facebook แชท แอปต่างๆ มันก็ทรมานเนาะ คนที่รักกันแต่ไม่เป็นไร รักเนี้ยมันมั่นคงและมันปลอดภัยนะ Hierophant เขาต้องการมี commitment กับคุณ สร้างครอบครัวแต่งงานมีบุตรนะ คุณจะได้เจอคนลักษณะแบบนี้แหละ หรืออาจจะมีการวางแผนพูดคุยกันเรื่องอนาคต แต่งงานการมีบุตรสำหรับบางท่านนะคะ Energy ออกมาบอกว่ารักครั้งนี้มันมั่นคงนะคะ แต่อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ คนคนนี้อาจจะต้องเหมือนกับใช้เวลาในการเดินทางกันสักระยะหนึ่งนะ ในการเรียนรู้ดูใจนะ การสื่อสาร Energy ออกมาบอกว่า คุณทั้งคู่อาจจะในช่วงแรกๆอาจจะต้องไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะ อยู่ไกล แม้ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันอาจจะเหมือนกับคู่ของคุณหรือไม่ก็ตัวคุณทำงานในลักษณะที่ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกัน ก็อาจจะใช้แอปพลิเคชันไปก่อนนะคะ แต่ในท้ายที่สุดอะพอเวลาที่ความรักมันมั่นคง มันก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในแต่ละวัน ชัดเจนไปจนถึงขั้นแต่งงานเลย เพราะว่า energy marriage ขึ้น ขอให้คุณเจอคู่แท้ของคนเร็วๆนะ เพราะมันมีทั้งคู่แท้ แล้วก็มี energy มีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นรักแท้ในอนาคตได้ เพราะ energy ออกมา successful ค่ะ ถ้าคุณคาดหวังรักครั้งนี้ ให้เป็นคู่แท้รักแท้มันก็จะเป็นได้ ขึ้นอยู่กับคุณสองคนอาจจะต้องใช้ความอดทนในช่วงแรกในการสื่อสารกันเท่านั้นเองนะคนคนนี้ไม่วอกแวกไม่หวั่นไหวหรอกนะคะ แต่ energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่โฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องตัวของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ เพื่อที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ คนคนนี้อาจจะไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนด้วย ฐานะการงานการเงินดีมาก เป็นชาวธาตุดินและธาตุน้ำสูงนะคะ ไปต่อได้ดีใจด้วยเอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาขอคำแนะนำจาก Angel กัน โอ้ energy สวยมากๆ beautiful soul ค่ะนะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจงดงามอยู่แล้ว ไม่ว่าสิ่งที่คุณจะคาดหวังไว้ก่อนหน้านี้มันจะเคยรู้สึกว่าพลาดหวังมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ผู้อ่านมองดูไอ้สิ่งที่เราพลาดไปเนี่ย มันคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มันคือบันได มันคือประตูที่คุณจะสามารถหาทางออก เปิดออกเพื่อที่คุณจะได้พบเจอคนของคุณนั่นแหละนะ ผู้อ่านบอกเลยว่ามันไม่ง่ายแต่มันคุ้มนะถ้าคุณได้เจอใครบางคนที่ใช่แล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดีกว่าอยู่กันแล้วแบบว่าเต็มไปด้วยดราม่าเพราะไปดึงเอาคนที่ไม่ใช่เข้ามาถูกไหมคะ คุณมีจิตใจที่งดงามค่ะ ดังนั้นคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นคนที่มีจิตใจงดงามเช่นเดียวกันกับคุณ อย่าลืมนะคะ Two of Cups Balance ลงตัว ดังนั้นคนคนนี้นะคะ เขาก็จะ take care ดูแลคุณแล้วก็มอบสิ่งดีๆคืนกลับให้คุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็อย่าลืม kindness กับตัวคุณเองเข้าไว้นะ ขอคำแนะนำจาก Angel หน่อยค่ะ Let go นะคะ Energy ออกมาบอกว่าเมื่อถึงเวลาที่คุณควรจะต้องก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ คุณก็ควรที่จะตัดสินใจเดิน ต่อไปข้างหน้านะคะ เพราะในแต่ละครั้งที่คุณตัดสินใจก้าวเดินไปอะค่ะ มันจะเห็นแสงสว่างนำทางทีละเล็ก ทีละน้อย ทีละน้อย ทีละนิดระหว่างทาง คุณจะภูมิใจในตัวเองนะคะ ถ้าคุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความรักเนาะ เอาละ Mother Mary มีอะไรอยากจะบอกคุณคะ อืมสวยมากๆค่ะ Our Lady of Scarlet Water อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำที่คุณจะได้พบเจอครั้งนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะ รักครั้งนี้มันมีความสุข มันสบายใจแล้วก็มันสงบอบอุ่นทีเดียวแหละนะ ยังไงก็ตามแต่ผู้อ่านมองดูว่ามันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยนะ เอาละขอข้อความจาก Twin Flame to Love กันหน่อยนะ ข้อความเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณนะ I love you ค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลย ถ้าเขาเป็นคนของคุณ เขาจะรักคุณ Now and forever ต่อเนื่องกันไปเลยนะ เขารักคุณนับจากนี้และตลอดไปค่ะ ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน ในท้ายที่สุด อู้หวานจังเลย You are my everything คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา นี่แหละถึงจะเรียกว่าเป็นรักแท้นะ เป็นคู่ชีวิตที่อยู่กันจนยืดยาว เป็นกำลังใจให้ราศีสิงห์ค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ